มา
มาอีกแล้วครับ
จีจ้าด้วย ตอนนี้จีจ้ายังไม่ได้อาหารเลย
แม่
เอามันคืออะไรโค้ก
อ่าวก็ของ อะไรเหรอ อยากรู้ไหมดีด้าดูอะไรด้าดูการ์ตูนคนนั้นน่ะ
ก็พี่เอามา
ดูเพียงเปากินแซ่บกินนัว ค่ะ
ของจีจ้าน่าจะทำงานนะผมว่า โอ้โหจีจ้ากลายเป็นทีมคุณไปละ
อากิน อร่อย อร่อยไหม
ที่โรงเรียนพี่ร้านอะร้านที่ขายลูกอมอะถูกสุดของร้านลูกอมสองบาท
ฮะเอาจริงนะ ที่โรงเรียนดีด้าเพื่อนซื้อประจำมันอะไรอ่ะ บัตเมโล่หนึ่งบาทอ้าวอันเท่านี้
ร้อยสามร้อยผมมา
รวมแม่ ร้อนร้อนร้อน
ถ้ามากินไอ้น้ำส้มมีเหรอ ก็ใช่อ่ะเพิ่งรีบกินนะคะเดี๋ยวร้อน เฮ้ยน้ำส้มมันเป็นสีขาวอะน้ำส้มเหรอ
ไป
บายบาย
bye bye จีจ้า bye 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 bye
ขนาดนี้กินไม่หมดนะครับตอนนี้
ขนาดนี้ยังกินไม่หมดนะคะ
จบคลิปแล้วก็ยังกินไม่
ไม่หมด
หมด